สองพันห้าร้อยหกสิบแปด สารนางสาวแพทองธารชินวัตร
จังหวัดร้อยเอ็ด วัดท่าสะแบงมอบทุนการศึกษาและจัดกิจกรรมวันเด็กปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด วันที่ สิบเอ็ด มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เวลา เก้านาฬิกา ที่วัดท่าสะแบง อำเภอทุ่งเขาหลวง จังหวัดร้อยเอ็ด นายชัชวาล เบญจสิริวงศ์ ผู้ว่าราชการจังหวัดร้อยเอ็ด เปิดกิจกรรมวันเด็กวัดท่าสะแบง ปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด มีนายพิชยาตุรซอง รองผู้ว่าราชการจังหวัดร้อยเอ็ด พร้อมด้วยหัวหน้าส่วนราชการ ตลอดจนเด็กเยาวชนนักเรียนนักศึกษา และประชาชนเข้าร่วมงาน โดยได้รับความอุปถัมภ์ จากพระราชวัชราวิทยาคม ในฐานะประธานมูลนิธิพระราชวัชราวิทยาคม เพื่อส่งเสริมการเรียนรู้และพัฒนาคุณธรรม ความกตัญญูกตเวที ซึ่งมีปณิธานในวันนี้เป็นวันแห่งความสุขสนุกสนานของเด็กๆ ที่จะได้รับความสุขจากกิจกรรมหลากหลาย การละเล่นที่สนุกสนาน ตลอดจนการเรียนรู้เรื่องศีลธรรม ทั้งนี้ยังได้มีการมอบทุนการศึกษาจำนวน ห้าร้อย ทุน รวมถึงมูลนิธิพระราชวัชราวิทยาคม และผู้ว่าราชการจังหวัดร้อยเอ็ด ได้มอบจักรยานเพื่อเป็นขวัญกำลังใจแก่เยาวชน และสามารถใช้จักรยานในการเดินทางอย่างสะดวก อีกทั้งยังเป็นการส่งเสริมให้เด็กนักเรียนได้ออกกำลังกาย เรียนรู้กฎจราจรอีกด้วย